ครับก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดีย เอฟ ซี มาดามหน่อยครับผมมื้อนี้ติดตาม ความคืบหน้าการสร้างเถียงนามาดามหน่อยนะครับผมก็ตอนนี้ด้านหลังนี่กำลังสิขุด คือหยังล่ะขุดขุดบ่อ ขุดโบกเออ ที่เอาไว้ใส่โบกส้วมนะครับผมเนาะบ่าวเดียสิใส่ทั้งเบิด หกโบกนะครับผมเนาะห้องน้ำสิอยู่หม้องหันเนาะนะครับก็จะเป็นส้วมลงมานี่ นะครับ ตอนนี้ช่างก็ได้ปรับหน้าดินแล้วเรียบร้อยนะครับผมเนาะห้องน้ำเฮ็ดหลุม ครัวเฮ็ดต่ำลงกว่าพื้นบ้านนะครับ ก็ตอนนี้ได้สั่งท่อมาแล้วกับอิฐกับปูน นะครับรถก็กำลัง ขนลงนะครับทีมงานเขากำลังขนลง นะครับก็ ก้อนแรกก็เบิดเป็นหมื่นแหละครับพี่น้องเนาะทั้งอิฐทั้งปูนทั้ง อุปกรณ์การ เฮ็ดนะครับผม ก็ปูนเป็นปูนเขียวนะครับอิฐอีกห้าร้อย นะครับแล้วก็มันยังมาบ่เบิดได้นี่สิมีโบก มีบ่อปูน นะครับมีท่อน้ำดีมีบ่อพักพร้อมนะครับ อ่า ก็ตอนนี้ก็ ช่างเพิ่งมานะครับเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับบ่าวเดียเป็นห่วงบ้านมากเลยนะครับเพราะว่า พายุแรงมากนะครับ เล้าไก่ที่อยู่หลังบ้านจนพลิก <laughs> นะครับผมแรงจริงๆนะ ตอนนี้ช่างก็ได้ปรับหน้าดินแล้วนะครับผม เมื่อคืนโอ้โหบ่าวเดียกลัวร้านกาแฟบ่าวเดียพลิกมากเลยแล้วก็กลัวดิน ด้านหน้าเนี่ยโยดถล่มทลายลงไป แต่ก็ เมื่อคืนก็ประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับบ่าวเดียได้เดินมาดูนะฝนตกนอนไม่ได้ครับมันเสียงดังมากกลัวแบบบ้านปลิวกลัวพายุทอร์นาโด <laughs> อะไรประมาณนี้มันแรงจริงๆ นะครับกลัวมากเลยนะครับจนแบบ ต้นไม้เอ็นจนไปติดถนนนะฮะต้นไม้เอ็นเอ็นจนลงลงไปติดดินอะไร แรงจริงบ่าวเดียกลัวแบบ กลัวดินมันพังทลายอะไรเงี้ย นอนไม่ได้นะครับก็เลยลุกขึ้นมาดู แต่พอมาดูแล้วก็ อาศัยจังหวะที่ฝนมันหยุดนะครับฝนเริ่มหยุดบ่าวเดียก็เดินตากฝนมา มาดูนะครับกลัวน้ำมันขังกลัวน้ำมันพาดินทลายลงไป แต่พอมา พอมาดูแล้วนะครับก็ น้ำที่ที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันไหลไปลงปากท่อที่บ่าวเดียเคยทำไว้ก่อนหน้านั้นนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าบ่าวเดียตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว นะครับเวลาน้ำขังด้านบนให้มันไหลลงไปด้านหน้านะครับแล้วก็ นี่นะฮะท่อท่อที่บ่าวเดียสั่งมาเนี่ยจะเอาไปเป็นท่อน้ำเสียนะครับท่อน้ำดีพูดง่ายๆ นะครับเวลาเราล้างมือล้างหน้าอาอาบน้ำอะไรเงี้ยฮะ มันก็จะไหลออกมาข้างนอกปุ๊บแล้วมันก็จะ ไปด้านหน้านะครับเพื่อที่จะไปด้านหน้าไปลง คลองด้านหน้าเลยนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ช่างก็ กำลัง วัดระดับ จากด้านบน เพื่อที่จะเทพื้นด้านล่างนะครับ พื้นเนี่ยบ่าวเดียใช้ รถปูนนะครับเป็นรถซีเมนต์ นะครับรถปูนซีเมนต์ ช่างเขาขุด ลึกมากเลยนะครับ เพื่อที่จะวาง อืม อ่า ก็ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงนะครับ อ่าช่าง กำลังจะขน กำลังจะขนลงนะฮะ ขนอิฐลง นะทั้งหมดห้าร้อยก้อนแต่ยังมาไม่หมดนะครับน่าจะมาอีกรอบหนึ่งพร้อมบ่อ บ่อปูนบ่อเขาเรียกว่าอะไรบ่อครับ <laughs> ปอกปอกท่อเออ นะครับ หกหกใบทั้งหมดหก ใบละแปดสิบนิ้วนะครับเอ้ยแปดสิบเซน <laughs> นะครับ ใช้ขนาดแปดสิบเซนหกอัน นะครับเพื่อต่อกันขึ้นมาแล้วก็พร้อมฝาปิด นะ อันนี้ก็คืบหน้าไปแล้วครับนะ อันนี้เป็นทีมช่างกับคนละทีมกันกับ คนที่มา เทตั้งเสาเทคานนะครับเทคานล่างเนี่ยคนละทีมกันนะ อันนี้เป็นทีมใหม่ นะครับอันนี้เป็นทีมญาติญาติพี่น้องตัวเองนะครับ ก็ ช่างก็บอกว่า เปิดน้ำใส่นะครับช่างบอกเดี๋ยวช่างเปิดน้ำใส่ปรับหน้าดินให้มัน ยุบลงไปนิดนึงนะครับเพื่อที่จะ สะดวกในการเทพื้นนะครับการทำของเขาก็คือ เปิดน้ำให้มันขังแล้วก็เอาเสียมเนี่ย สักลงไปให้มันเป็นร่องนะครับให้น้ำมันซึมลงไปใต้ดินนะครับผม เมื่อวานบ่าวเดียก็มาทำไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทำแบบช่างนะแค่แบบเปิดเปิดน้ำให้มันขังหน้าดิน นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังขนอิฐลงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะนะครับว่า หลังจากที่ช่าง ขนอิฐลงหมดแล้วนะครับ ช่างจะทำอะไรต่อไปนะครับผม โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เก็บบัว เก็บบัวขวาสาเจ้าสอง ใช่ตัด ตัดอิฐ สองเจ้า เอาอีกก้อนไม่พอ